ชามือชาเท้าเพราะปลายประสาทอักเสบให้ทำแบบนี้ เราจะเริ่มจากบริหารมือกันก่อนนะคะ ท่าแรกให้กำและแบมือทำต่อเนื่อง 10-20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 พับนิ้วมือไปทีละข้อแล้วออกแรงกำมือ จากนั้นค่อยๆเหยียดนิ้วออกช้าๆทำต่อเนื่อง 10 ครั้ง ท่าที่ 3 คว่ำมือลง จากนั้นก็กระดกข้อมือขึ้นลงให้สุดทำต่อเนื่อง 10 ครั้ง และเราจะให้ตั้งมือขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็ทำท่า shake hand ขึ้นลงทำต่อเนื่องอีก 10 ครั้งค่ะ ต่อมาจะเป็นการบริหารเท้าค่ะ ท่าแรกมือจับส้นเท้า ส่วนอีกมือหนึ่งก็จับปลายเท้าไว้ ให้ออกแรงดันและกระดกส้นเท้าขึ้น ยืดค้างไว้ 10 วินาทีทำ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ให้กระดกข้อเท้าขึ้นและลงทำต่อเนื่อง 10 ครั้ง ส่วนท่าสุดท้ายใช้มือจับข้อเท้า ส่วนอีกมือหนึ่งก็จับประสานนิ้วเท้าไว้ จากนั้นหมุนข้อเท้าตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาทำ 10 ครั้ง